เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Legend RPG 2 Chander ก็วันนี้เราจะมาหาอาวุธกันนะครับ อาวุธนี้ก็จะเป็นระดับ Golden เลยนะ ก็ใครที่อยากหาอาวุธระดับ Golden แบบนี้นะ เราก็ไปดูกันเลย โอเคครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาดูส่วนผสมมันก่อนนะ ว่ามันต้องการอะไรบ้างในการทำระดับ Golden นะ อันดับแรกก็ให้เราไปที่ตรง craft ก่อนเลยก็นี่นะครับ ตรง craft ก็อยู่ตรงนี้เลย โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาก็ให้เรากดที่คำว่า Golden นะครับ จากนั้นก็กดที่คำว่า Weapon นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอาวุธนะ มันก็จะบอกส่วนผสมในการทำอาวุธระดับ Golden นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนหาอาวุธที่เราจะหานะครับ ที่เราจะทำในวันนี้นะ ก็จะมี 2 อาวุธด้วยกันนะก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนผสมที่ต้องการก็จะมีอาวุธ 3 อัน แล้วก็มาผสมเป็นระดับ Golden นะครับ โอเคครับ เรามาหาอาวุธชิ้นแรกกันก่อนนะครับ ก็ให้เราเข้า teleport นะ จากนั้นก็ให้เราไปเข้าที่ teleport สีดำๆนี่นะ เป็นของ Rebirth 45 นะ ถึงจะเข้าได้ แล้วก็เข้าไปเลย เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นที่ teleport ไปที่เวลต่างๆเยอะแยะเลยนะ ก็ให้เราไปสนที่ teleport level 90 บวกนะ ตรงนี้นะ ก็ให้เราเข้าไปเลย โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาเราก็เดินไปหาบอสเลยนะ ไม่ต้องสนลูกกระจอกนะ ก็บอสก็จะมีชื่อสีแดงๆอยู่ข้างบนนะ ก็มันจะ drop อาวุธนะ ก็จะเป็นอาวุธชิ้นนี้เลย เราก็ต้องสะสมให้ถึง 3 ชิ้นนะครับ เพื่อไปทำระดับ golden นะ อาวุธนี้ก็จะ drop ประมาณปานกลางนะ ไม่ถือว่าง่ายเกินไปหรือยากเกินไปนะ ก็ให้เรา AFK จนกว่าอาวุธเราจะได้ครบ 3 ชิ้นนะ เพื่อไปทำระดับ golden โอเคครับ เรามาต่ออาวุธต่อไปนะ อาวุธนี้ก็จะเป็นอาวุธ golden ชิ้นที่ 2 นะ ก็ให้เราไปเข้าที่ teleport นะ teleport นี้ก็จะเป็นของบอสนะ ต้องเวล 50 ขึ้นไปนะ ถึงจะเข้าได้ แล้วก็เข้าไปเลยนะ เมื่อเราเข้ามาก็จะเจอที่ teleport เยอะแยะเลยนะ ก็จะเป็นพวกบอสพวกต่างๆเยอะแยะเลยนะ ก็เราก็ไม่ต้องสนนะ เราไปที่ teleport บอสเวล 150 นะ นี่นะครับ ก็จะเป็นบอสคาเคนเลย บอสคาเคนนี่ก็จะเป็นอาวุธระดับ God นะ godly ระดับ godly ถือว่า drop ค่อนข้างยากนะ ถือว่าไม่ง่ายเลยนะ ถือว่า drop ยากเลย ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยนะ ถึงจะได้อาวุธนี้มา ก็ตีให้ครบถึง 3 ชิ้นนะ ถึงจะได้ระดับ golden มา โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวิธีคนที่ขี้เกียจ craft ขี้เกียจทำอาวุธ golden นะ ก็ให้เราไปซื้อที่ market แทนนะครับ หรือเราจะไปขายที่ market ก็ได้นะ เพราะว่ามันสามารถขายได้นะ ระดับ golden เนี่ย อย่างแรกเลยเราก็ไปที่ธนาคารกันก่อนเลยนะครับ ธนาคารก็จะอยู่ตรงนี้นะ มันจะเขียนคำว่าแบงก์อยู่นะครับ แล้วก็ market ก็ให้เราเข้าไปเลยนะ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็กดที่คำว่า Market นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีพวกอาวุธชุดเกราะหรือพวกของ Guardian อะไรพวกเนี้ย หรือคริสตัลก็มีขายนะครับ ก็พวกเนี้ยเห็นไหม มันก็จะมีคนมาขายนะครับ ระดับ golden อะไรพวกเนี้ย เราสามารถ craft แล้วมาขายที่นี่ได้เลยนะ ของพวกนี้ก็จะซื้อด้วย coin นะครับ ก็ใครที่อยากรู้วิธีหา coin เยอะๆนะครับ ก็กดรูปตัวไอด้านบนได้เลย โอเคครับ ก็ใครหากชอบช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าๆด้วยนะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บาย